ทางรถโดยสารหมวด สี่ โคราชด่านขุนทดค่ะจ่อที่จะลดเที่ยววิ่งตามมติของสมาคม โดยมีการประกาศขายรถป สอง พร้อมคิวจำนวน ห้าแสน บาทค่ะ ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนครราชสีมาแห่งที่หนึ่งซึ่งเป็นต้นทางของรถโดยสารหมวด สี่ เส้นทางตัวเมืองโคราชไปในพื้นที่ สามสิบสอง อำเภอของจังหวัดนครราชสีมาซึ่งก็พบว่ามีผู้มาใช้บริการขนส่งสาธารณะค่อนข้างน้อยลงค่ะ โดยทางด้านนายอนันต์ผู้พัฒรางหุ้นส่วนบริษัทโคราชด่านขุนทดทรานสปอร์ตจำกัดผู้ประกอบการรถประจำทางหมวด สี่ เลขข้างรถ สี่สามเก้าหนึ่ง สายนครราชสีมาด่านขุนทด เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าก่อนที่จะมีวิกฤตโควิดระบาดรถสายนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสอง คันให้บริการต่อวันประมาณ ห้าสิบ เที่ยว พอช่วงโควิดระบาดต่างก็ได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายรายก็ต้องหยุดวิ่งรถไป คนที่วิ่งต่อก็ไม่ใช่ว่าจะได้กำไร ก็ต้องกัดฟันสู้ เพราะว่าเป็นอาชีพหลักที่สืบทอดมาจากครอบครัว โดยมีการลดต้นทุนทำทุกอย่างแล้ว อย่างเช่นลดเที่ยววิ่ง จากเดิมวิ่งวันละประมาณ ห้าสิบ เที่ยว ก็ลดลงเหลือวันละเพียง แปด เที่ยวเท่านั้น ก็ยังขาดทุนแทบทุกเที่ยวอยู่ดีค่ะ หลังจากสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย สถานศึกษากลับมาเรียนออนไซต์ เปิดเรียนตามปกติ ประชาชนออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติ ก็มีโดยสารที่เพิ่มก็มีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นมา ซึ่งก็จะเป็นนักศึกษา นักเรียนซะส่วนใหญ่ค่ะ แต่ว่าก็ยังขาดทุนนะคะ เพราะว่าราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นต้นทุน ปรับราคาสูงขึ้น แต่ค่าตั๋วโดยสารยังเท่าเดิม ทำให้ผู้ประกอบการนั้นเลี้ยงตัวเองได้ค่ะ แต่ไม่เหลือกำไรที่จะนำมาปรับปรุง พัฒนาเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยของรถได้ ทั้งนี้นะคะ สถานะของธุรกิจขนส่งผู้โดยสาร ขณะนี้ก็ต้องประคับประคองกันให้อยู่รอดไปวันๆ บางรายก็ต้องนำรถไปเข้าไฟแนนซ์เป็นหลักประกัน กู้หนี้ยืมสินมาเพื่อมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แล้วก็บางรายต้องหยุดวิ่งรถไม่มีกำหนด หากจะกลับมาวิ่งรถใหม่ก็ต้องหาเงินจ่ายค่าซ่อมบำรุงตัวรถ หากฝืนอยู่ต่อในอนาคตไม่มีอีกแน่นอน มีโอกาสที่จะมีหนี้สินมากกว่าอยู่รอด ส่วนตนเองนะคะในช่วงโควิดนั้นขายรถโดยสารแบบพัดลม ห้าสิบ ที่นั่งรวมคิว สามแสน บาท เพื่อที่จะนำเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว แล้วก็ตอนนี้นะคะ อยู่ระหว่างการประกาศขายรถปรับอากาศชั้นสองขนาด ห้าสิบ ที่นั่งพร้อมคิว ในราคา ห้าแสน บาท แต่ก็ยังไม่มีใครสนใจมาซื้อเลยนะคะ ทั้งนี้นะคะก็มีการบอกว่าจะรอฟังมติของสมาคมกิจการรถโดยสารประจำทางไทย หากรัฐบาลไม่ปรับราคาค่าโดยสารขึ้น เพื่อความอยู่รอด ทางรถโดยสารสาธารณะก็อาจจะต้องลดเที่ยววิ่งลงอีกค่ะ